สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้คือ chapter สองนะฮะ Remnant นะฮะ แปลว่า เศษชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆ ซากชิ้นส่วนอะไรประมาณนี้ฮะ โอเค เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เรารถ รถเราตกเหวนะฮะ หรือว่าเราเข้ามาที่โรงพยาบาล เอ่อ คุณหมอ ผมโอเค ไม่เป็นไร ได้ยินไหม มีใครได้ยินเสียงไหมเนี่ย ทำไมภาพเป็นอย่างนี้เนี่ย ห้องผ่าตัดนี่ เอ่อ อ้าว เราจะไปไหนอ่ะ มาลากทิ้งแล้ว อ๋อ ลากมาที่นี่แล้ว เอ้ย นี่มันห้องเก็บศพนี่หว่า เอ้ย เอ่อ สวัสดีค่ะ คนสวย นั่นผู้ชายนี่หว่า อ๋อ มีสองหน้าด้วย โอ้ ฝันไปอ่ะเนี่ย กำลังฝันดีเลย โอเค เก็บขวดสมอง body file อ๋อ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
Hello? Anybody there?
สวัสดี มีใครอยู่บ้างไหม ทำไมแมงสาบ เยอะจุง อุ๊ย
Are we awake?
อ่าตื่นแล้วเหรอ
Is everyone else all right? The city.
มีใคร อยู่แถวนี้ไหมใน
Whatever are you talking about?
เมืองนี่ที่เมืองหรือ เปล่า
You are the only soul here. Right now.
นายพูดอะไรอ่ะ คุณอยู่ที่นี่ เฉพาะวิญญาณเท่านั้น ณ ตอนนี้
A hospital.
หมายความ ที่นี่คือโรงพยาบาลเหรอ
This place is necessary for you.
ที่ที่นี่จำเป็นสำหรับคุณ
You're always welcome here.
มากๆ
I've been hospitalized.
I'm afraid I cannot answer that.
ที่นี่ใช่โรงพยาบาลไหม
Please,
ฉันเกรงว่า จะ
sign in here.
จะตอบคุณไม่ได้ ได้โปรดเซ็นตรงนี้ที โอเค เซ็นอะไรอ่ะ
Without signing in, there is no way to ensure your future memories.
ถ้าไม่เซ็นตรงนี้ จะไม่รู้อนาคต อ๋อ ที่เซฟเหรอ
This way, please.
ทางนี้เลยค่ะ โอเค ไปไหนต่อ
Smells like medicine.
กินเหมือนยาเลยฮะ
You are all right. Please relax.
อ่าคุณโอเค ทำตัวตามสบาย
Please, have a seat.
อ่านั่งสิโอเคทำไมเป็นรูปสมอง
What the hell?
อะไรเนี่ย
You mustn't fight it. This is for your own good.
No.
อย่าสู้มันเลย
Stop.
อันนี้สำหรับคุณ มันจะทำให้คุณดี ขึ้น
There now, you see? All better.
เห็นไหม ดีขึ้นยัง
Lady, am I going crazy?
Now what makes you say that?
โอ๊ยร้อน
I'll be waiting.
แล้วเดี๋ยวฉันจะรอนะ อ๋อโอเคตัดมาตรงนี้ อ๋อแล้วคนอื่นๆนะ
Shit. What the hell is going on? Where am I?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นจำไม่ได้อะ
Kidman, where are you?
คิดแมนอยู่ไหน สลิง
Connolly!
คอนเนอรี่อ๋อฉีดยาเพิ่มพลัง เอาละ ตามรอยเลือดไปแล้วกัน ไม่มีมิวสิกนะฮะ บรรยากาศเงียบมากๆโอเค ตรงนี้อ่ะ ไปทางนี้ต้องลงแน่เลย โอเค ลองดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ มันคือซากอะไรเนี่ย แอคแท็ก โอ้โห ต่อย ต่อยลังพังเลย ต่อยกวาง โอเค มีซากอะไรอยู่เนี่ยโอเค ตามแสงไฟไป โอ้เฮ้ย นี่มันคนขับนี่ว่ะ โอ้โห เก่งมาก ยังรักษาโคมไฟไม่ได้ เอ่อ อ๋อ หิว กินอะไรอ่ะ แบ่งกันบ้างสิ โอเค
Connolly?
คอนเนลลี่ อันนี้คือคนขับรถให้เรานะฮะ กินใครอยู่วะ กินใครอะ ใช่หมอเปล่า เฮ้ย ฉากนี้เหมือน เหมือน เอ่อ เหมือนไบโอหนึ่งมากๆเลยฮะ โอเค ถ้าใครเคยเล่นไบโอหนึ่งนี่จะคุ้นฉากเมื่อกี้มากเลย เฮ้ย เสียงอะไร ยังไม่ตายเหรอเนี่ย ยังไม่ตายเหรอ ต่อยดิ ต่อยดิ อืม
My God, Connolly.
ตายแล้วใช่ไหม โอเค ลูกปืน รีโหลดยังไงเนี่ย โอเค อ่า ไปไหนต่อ ตรงนี้เหรอ หืม ไม่ลุกขึ้นมานะ เอ๊ะ อ้าว อ๋อ ติดอยู่ตรงตูด เออฮะ เปิดปิดอัตโนมัติตามความรู้สึกเรานะฮะ อืม เอ้า เวรกรรม เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรขาวๆเมื่อกี้ อ๋อ ยังไม่ตายใช่ไหม
Hurts! Hurts!
เฮิร์ตเฮิร์ต
Whoa.
เจ็บ เจ็บ
Were you warning me about this?
นายเตือนฉัน เกี่ยวกับสิ่งนี้ใช่ไหม
You're Leslie, right? I'm a police officer.
นายเลซี่ใช่ไหม ฉันเป็นตำรวจ นะ
Maybe I should help you.
Should help you.
Shit.
อ่า ฉันอาจจะ ช่วยคุณได้
How am I gonna get you to a hospital?
Hospital. Hospital.
อ่า คุณอยู่ที่โรงพยาบาลได้ไง
Hospital.
โรงพยาบาล โรงพยาบาล อ้าว ไปละ
What the fuck?
<laughs> เออ อ๋อมี กด อุ๊ย <laughs> ผมแค่จะเดินไปใกล้ๆ โอ้โห เจ็บเลยทีนี้ เวรกรรม โอ้ย ต้องไปอย่างนี้สินะ วิ่ง นี่วิ่งแล้วใช่ไหม โอเค ปิดไฟก่อน ไปไหนละ ใช้ไม้ขีด เผา โอ้ โอเค เผาไง เผา เยี่ยม อ้าว หายไปเลย ไม้ขีดอันเดียว เทพมากๆ โอเค เราคงต้องไปสำรวจในบ้านหลังนั้นสินะ อยู่นี่ไหม อืม อุ๊ย เฮ้ย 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 ร้อน ร้อน โอเค ในกระจกมีอะไรไหม อุ๊ย
Shit.
คืออะไรอ่ะ จ้องเหรอ
What the? Back here again.
อะไรอ่ะ กลับมาที่นี่อีกแล้วเหรอ
I must be losing it.
อ๋อ
I don't know if that was a bad dream, or this is.
ไม่รู้อะไรเป็นฝันร้ายกัน แน่
Whatever is the matter?
มีอะไรเหรอ อ๋อ เป็นเหมือนจุดเซฟ โอเค <laughs> มีหาวด้วย ถ้าจะออกไปเราก็ต้องนั่งเก้าอี้ตัวนี้ต่อสินะ อ้าว อ๋อ โอเค มีกระจกอยู่ตรงนี้ โอเค มีบ้านอีก เอ๊ะ อ๋อ หนีไป เจอแล้วเจอแล้ว เมื่อกี้คนไข้เรานะ โอเค มีกี่คน มีคนเดียวใช่ไหม ไม่เปิดให้หรอก ชึก แทงหัว โอเค เผาไม่ได้ ไม่มี ไม้ขีด เอาออกไปไหนละ เฮ้ย รอด้วย <laughs> วิ่ง วิ่งมั่วไปเลย อ่า โอเค ที่นี่คือประตูอะไร มีใครอยู่ไหม ขวดน้ำ
Hey, are you guys from around here?
เอ่อ
I don't know where.
เห็นคนผ่านแถวนี้ไหม ฉันไม่รู้ว่าเขาไปไหนแล้ว ไปต่อไม่ไหวแล้ว เวรกรรม ไม่ ยังไม่เห็นเราใช่ไหม เออ โอ้ เออ อ้าเห็นยัง โอ้โอ้กระโดดถีบหัว ถีบหัว วิ่งมานึกว่าจะมากัดมาถีบเรา โอ้จะตายแล้วเนี่ย มีแต่ปืน โอเคอีกตัวอยู่ไหน เห็นไหม <laughs> เห็นอีกแล้ว อืม อืม ไปไหนละ เออ ตรงหัวดิ หัว หัวดิ หัวดิ อืม ว้าย โอ้ย เวน กระทืบต้องหลายทีมา <laughs> ถ้าใส่หูฟังนะฮะ เสียงมันออกมาซ้ายขวาเลย ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้อ้อมเข้าข้างหลัง เอ๊ะ ไม่น่าไว้ใจ เผาก่อน โอ้กับดัก โอเค รอบนี้จะไม่พลาดละ ทำไง เอ๊ะเราไปทางไหนต่อ หืม อ๋อ เสียงน้ำ
I feel like I'm being pulled just looking at it.
คืออะไรอ่ะ ที่ที่เราต้องไปกันเหรอ โอเค ลืมไปมีวิ่งอยู่ แค่นี้เหนื่อยแล้ว โอเค เห็นคนไกลๆนะฮะ Checkpoint ลูกปืนก็ไม่ค่อยมี ข้างหลัง ข้างหลัง เออ ข้างหลัง เห็นยัง เจอยัง ยังไม่เจอใช่ไหม โชเดะ เผาด้วย ไปสู่สุคติ โอ้ย เผาแล้วได้ลูกปืน เออเออเออไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค จะทำแบบนี้แหละ อ๋อ ตรงนี้มีบ้านอยู่ เดี๋ยวขอสำรวจ อีกตัวอยู่ไหน อ๋อ โอเค เฮ้ย เห็นยัง โอเค เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้ อืม โอเค ได้คบเพลิงมา ทำอะไรได้ ฟาด อ้าว ตรงนี้มีกับดัก ไหนวะ หืม ทำไมมีเสียงทางซ้ายด้วย โอ้ เห็นยัง เออ ถอย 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 <laughs> มีดมที่กินด้วย ปลาใส่มันได้ไหม ปลาไม่ได้แฮะ โอเค โอ้โอ้ เอ๊มานี่เร็ว มานี่เร็ว <laughs> โอเคแล้วเราไปทางไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้ อือหือ เออ ลูกปืนก็ไม่ค่อยมี ว้า ว้า <laughs> หืม ทำไม ปีนต้นไม้เล่นอย่างนั้นน่ะฮะ โอเค หืม อ่า ปืนมีอยู่สองนัด เฮ้ย โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้กำลังกินเนื้อกัน เยอะมากๆ
Good God.
Good God
That's right. Just keep doing what you're doing.
โอเคจะทำอะไรก็ทำไปนะ อ้าวทางนี้ไปไม่ได้แฮะ โอเค ผมไม่รู้ว่าผมจะเดินไปไหนต่อเนี่ย อืม เออ กินไป อย่าสนใจ เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ เห็นแล้วแล้ว อืม อืม
Shit. Better get out of here.
ปืนก็มีอยู่สองนัด ออกทางไหนอะ โอเค
God damn it!
เวรกรรม โดดลงน้ำไม่ตามนะครับ อ้าว ผ่านแล้วเนี่ย โอเค จบ chapter สองแล้วนะฮะ chapter นี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยบู๊อะไรมากนะฮะ ตัวเกมหลบๆซ่อนๆอยู่ chapter หน้าน่าจะมีอะไรที่ตื่นเต้นมากกว่านี้แล้วรอชมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ